สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับ nanny คนงามอีกเหมือนเดิมค่ะ <laughs> วันนี้มาซะค่ำเลยค่ะ แสงก็จะหมดฝนก็จะตกเกือบไม่ทันแล้วนะเนี่ย โชคดีที่ยังพอมีเวลาแวะค่ะ พอจะทราบหรือยังคะว่าวันนี้ nanny พามาที่ไหน <laughs> จุดนี้เป็นจุดที่หลายท่านเรียกร้องมาซะเหลือเกินค่ะ บอก nanny เมื่อไหร่จะพามาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงช่วงลำตะคอง วันนี้ nanny พามาแล้วเด้อ <laughs> บอกเลยค่ะว่ากว่าจะเข้ามาถึง GPS พาหลงแทบตายค่ะ <laughs> น้องทุ่มเทขนาดนี้อย่าลืมชมคลิปจนจบนะ และที่สำคัญช่วยดูโฆษณาให้ nanny ด้วยเด้อ จุดนี้คือจุดที่แนวตอม่อรถไฟความเร็วสูงสายอีสาน ปักทอดยาวลงไปในเขื่อนลำตะคองค่ะทุกคน เริ่มตั้งแต่ช่วงท้ายเขื่อนบริเวณตำบลจันทึกอำเภอปากช่อง โดยงานก่อสร้างตรงนี้อาจจะล่าช้ากว่าจุดอื่นนิดนึง เนื่องจากจะสามารถก่อสร้างได้เต็มรูปแบบก็ต่อเมื่อช่วงหน้าแล้งค่ะ ส่วนฤดูน้ำหลากก็จะต้องพักการก่อสร้างไว้ก่อนค่ะ เพราะน้ำจะท่วมบริเวณก่อสร้าง น่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> nanny ว่าในอนาคตที่นี่ต้องเป็น unseen แห่งใหม่แน่นอนค่ะ เนื่องจากมาถึงค่ำแล้ววันนี้ nanny ไม่ได้พาลงไปลึกมากนะคะ คนสวยก็กลัวเป็นเด้อ <laughs> แต่อยากจะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นๆก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย น่าปูเสื่อปิกนิกจกส้มตำจิบเบียร์เย็นๆอยู่นะคะ <laughs> เห็นชาวบ้านกำลังทำไร่ด้วยค่ะ ไม่รู้เขาปลูกอะไรกัน สำหรับจุดก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน หรือรถไฟความเร็วสูงสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฟสที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา จุดที่ต้องก่อสร้างลงไปในพื้นที่เขื่อนลำตะคอง ตั้งอยู่ในสัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าลำตะคอง เป็นงานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับตลอดแนว และรวมงานก่อสร้างสถานีปากช่องไว้ด้วยค่ะ โดยมีระยะทางประมาณ 26.10 กิโลเมตร หรือ 16.22 ไมล์ งบประมาณในการก่อสร้าง 9,838 ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทกรุงธนเอนจิเนียริ่งจำกัด ปัจจุบันดำเนินการคืบหน้าไปแล้วประมาณ 18.63% ค่ะ เมื่อก่อสร้างเสร็จพร้อมเปิดใช้งานได้เมื่อไหร่ nanny เชื่อว่าจุดนี้จะเป็นอีกจุด unseen ของเมืองไทยอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ลองนึกภาพก่อนนะคะ ฤดูน้ำเยอะแล้วนั่งรถไฟผ่านคงสวยไม่เบาเลยค่ะ feel เหมือนลอยอยู่บนผิวน้ำอะไรประมาณนี้ <laughs> จะช้าหรือเร็วอดใจรอก่อนนะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ nanny ด้วยเด้อ เจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ บาย